Good morning teacher and my friend today is presented by AutoWare, the p h a r o Miss h a t h a t i p u l บุ Miss a ัจจิ a ากังวั n น n ท Miss Panada s o n k h o n ี Miss s i v a p a k p u o n g Sin, the Contrain, Apple, Banana, Grape, Orange. monkey p i x s r a b b i t cow name username joy welcome joy you play game m a t c h food you click apple select grape you long you click apple select apple you click บานาน่าซิเล็กบานาน่าคอลเลจยูคิกออร์เลนซิเล็กออร์เลนยูคิกเกฟซิเล็กเกฟคอลเลจเอ็กซิทยูเพย์เกมแมดแอนิมอลยูคิกคาวซิเล็กคาวคอลเลจยูคิกมังคีซิเล็กมังคียูคิกพิกซิเล็กพิก You click r a b b i t select r a b b i t exit d ดีย e บายบาย thank, thank you, you. Good morning teacher and my friend I Am n i t i s h i l a p o n g w e วัช a ันธ์ศิลป p h a y a b o o n and Tine Sangka we studying VCT 2 1 flat present by Auto w e r 7 v e animal vocabulary c o m p l e t e ท o คอม e ล e ทยูแอน put the left picture on the dock correct put the medium picture on the r b b i t wrong put the medium picture on the cat correct X10 Thank you You Joy Good morning Teacher and my friend Today is present by a u t o w a r e อีสาน Username Miss เชนาซิลิกสมีตประพัสสอนชอยชุดมีตรัตนาพรเอี่ยมสุเมธมิสกรกมลทองคำวันเนมบีม วีลคัมบ์บีมคลิกพิจเตอร์ทูเวอร์แคบบิลารีลองคลิกพิจเตอร์ทูเวอร์แคบบิลารีคอลิดคลิกพิจเตอร์ทูเวอร์แคบบิลารีลองคลิกพิจเตอร์ทูเวอร์แคบบิลารีคอลิด คิควิกเจอร์ทูคาร์บูร์ลาลีคาร i ลิตต o กุตบายทักทิ้ง o o o คุณ굿ม n ร n นนิ่งทิชเชอร์แอนด์มายแฟน e p เ e ย์อ t พี a ซนด์บา e ออ a เตอร์ Tan family v i s i t ลูกตามพาร์ มิสนิชาพัสสุภาพมิสเกตมนทาชันทวันนพมิสมณีการปานิน Let's play game together Please enter a name ตาน เวลคัมตาลตาลเกมแบดชิ่งเดอะคอร์เคอร์เลสเทมเพิลสิเลตเทมเพิลเคอร์เลสพาร์คสิเลตซีรองพาร์คสิเลตพาร์คซีสิเลตซีเคอร์เลส อเอนแตงกิว굿มอร์นิ่งฮ ah ัลโหลกองทองมาลมนุศลานีสันเทียอัจชาโพสีพันราลายจันทละศสนาแฟกเออีซมาเลเซียไทยแลนด์สิงคโปร์ลาว อินโดนีเซียคอมบูเดียบูนไนเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์พีทเอนเทอร์เนมปื้มเวลคอมปื้มสิริดเจอตัวคัมเบอรี่พีทไทเกน it haul it call it the end thank you.